สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้สวันพฤหัสที่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับมื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับตลาดนัดอีกแห่งของจังหวัดชัยภูมินะครับห้อยบุญถึงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าตลาดแห่งนี้ซื้อตลาดอย่างครับห้อยบุญถึง
อ่าตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองบัวใหญ่ครับผม
บ้านหนองบัวใหญ่
อำเภอจัตุรัส
จังหวัดชัยภูมิ
ครับผมแมนครับ
สถานที่ตั้งเลยครับ
สถานที่ตั้งกับ อ่าเส้นทางเขา
ถ้ามาจากตัวเมืองครับ
มาจากตัวเมืองเลยนะครับเนาะ
ครับ
เลี้ยวขวาอ่า ประตูวัดของอ่าประปาการประปา
อ๋อ
จัตุรัสครับผม
ครับตรงไฟแดงแล้วก็
ตรงไฟแดงเราเลี้ยวยูเทิร์นกลับมาครับผมเข้าประตูวัด
ยูเทิร์น ครับอยู่ทาง ถ้ามาจากทางตัวจังหวัดจะอยู่ขวามือ
ครับผมแมนครับ
ถ้ามาจากทางโคราชได้ครับ
จะอยู่อยู่ซ้ายมือครับผมเลยประปามาหน่อยหนึ่งเลยไฟแดงมากับชะลอซ้ายเขามาเลยครับผม
อ๋อเลี้ยวตรงประตูวัดเนาะครับเนาะ
ครับแมนครับประตูวัดครับซุ้มประตูวัด
เปิดทุกวันเลยครับห้อยบุญถึง
ทุกวันพฤหัสเป็นนัดไงครับวันอาทิตย์ก็มีครับผม
อ๋อ
สองสองมือครับ
ครับ ครับครับอ่ะเชิญชวนพี่น้องมาใช้บริการครับ
อ่าครับผมมาได้ครับเด้อช่วงนี้ทั้งกล้วยทั้งง้อครับกับพ่อได้อยู่ครับราคากับเบาลง
ครับ
ครับผมก็สำหรับคนที่ซื้อเลี้ยงก็ เชิญครับผมเขามาเลือกเบิ้งเลือกหาเอา
ครับ อืม
มื้อนี้ก็มีครับชาวบ้านก็เริ่มเขามาหาง้อตัวเมียไปเลี้ยงว่าซั่นครับ
ครับผม
ครับ
เอาเอาขอบคุณอะไรครับห้อยบุญถึงครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ลักษณะการซื้อขายซุ้มในห้อยเพิ่นที่เอาหัวเอาควายไปถึงรถครับคล้ายๆกับตลาดนัดอำเภอบ้านข่าวจังหวัดชัยภูมิเดี๋ยวได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดบ้านหนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิน้ำกันครับ
หอนรถมาก็หอนไปเถอะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อนี่เป็นเจ้าของตลาดนัดที่นี่นะครับเนาะ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เขาได้เปิดทุกวันพฤหัส
ทางมาที่มาหลาย
วัน
วันอาทิตย์
นัดแล้วนะ
วันพฤหัสกับวันอาทิตย์คอยเจ้า
ค่ะ
เขาเปิดทุกวันพฤหัสบอกครับ
กันตลาด ครับ
เปิดวันพฤหัสกับเปิดวันอาทิตย์เนาะ
ครับเอ่อ ครับก็ขอขอบคุณพ่อค้าพี่น้องในห้อยทุกท่านก็ขอเรียนเชิญมาอุดหนุนทางตลาดโคกระบือหนองบัวใหญ่จัตุรัสเข้านะครับเด้อทุกท่านเพราะว่าเปิดทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์
ครับ การ คิดค่าบริการเนี่ยคุณพ่อถ้าเกิดว่าพี่น้องมาใช้บริการเขาที่มีการคิดจังไงครับ
แต่ นี่แต่เหตุสัญญาซื้อขายอย่างเดียว
อ๋อถ้าสมมติว่าเขาได้ขายของนะครับคิดจังไงโคกระบือตัวละ
ครับ อันตัวละสี่สิบบาทแค่นั้น
ตัวละยี่สิบบาท
ห้าสิบห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบ
ห้า
ห้าสิบ
เลย
สิบแล้วค่ะ
บ่ครับอ๋อห้าสิบแล้ว
ตัวละห้าสิบ
แต่ว่าถ้าพี่น้องมาใช้บริการนี่บ่มีการคิดค่าจอดรถจอดร้านบ่ครับ
บ่มีค่ะ
อ๋อจอดฟรี
บ่มีค่ะ จอดฟรีค่ะ
อ๋อครับครับครับ
จอดฟรี ไม่ได้คิดค่าบริการจอด
ครับคุณพ่อแอดเนาะเราเป็นเจ้าของตลาดพ่อมีเบอร์โทรศัพท์มือถือบ่เพื่อพี่น้อง
ครับ โอ้ยมีก็จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ค่อยได้เบอร์โทรเจ้าของ
ที่เพื่อพี่น้องทั้งไก่เพิ่นโทรสอบถามท่านดอก
เอาเพิ่นโทรหาเพิ่นหมู่หมู่เพิ่นทั้งในเพิ่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาของไหนอีกเจ้าหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ก็ได้ให้ให้เฮงปังๆนะพ่อเด้อ
เพราะว่า ครับครับ
ให้คนมาใช้บริการหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตคัดกรองนะคะ ขอบคุณค่ะด้วยความร่วมมือนะคะ
อ่ะคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาตรการป้องกันเบื้องต้นเลยครับ
เบื้องต้นค่ะกะถ้าผู้ใดผ่านเข้ามากะจะให้ปิดจมูกกันทุกคนค่ะแล้วก็
อืม
วัดอุณหภูมินะคะแล้วก็ล้างเจลล้างมือนะคะ
อืม
ถ้าผู้ใดบ่ปิดจมูกก็จะไม่ผ่านเข้าไปค่ะ
ครับถ้าอุณหภูมิสูงตามเกินเกณฑ์ก็เขาก็ได้ไว้เข้าเนาะ
ค่ะ ค่ะต้องปิดจมูกให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ เขาเขาที่ตรวจทุกวันที่มีตลาดบ่ครับ
วันพฤหัสค่ะกับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ได้ครับ
กับวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อวันอาทิตย์เนาะครับ
ค่ะตรวจค่ะ ต้อง
คุณหมอนี่ซื้อคุณหมอยังครับนะ
การดาการหามน
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เราดูแลเกี่ยวกับเรื่องมาตรการป้องกันโควิดนะคุณหมอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับขอบคุณอะไรครับคุณหมอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก ครับ ห้อยสวัสดีครับ
ค่ะ
เอางัวมาสองตัวนะ
ค่ะ
เป็นหัวสาวทั้งคู่บอกครับ
ใช่แล้วค่ะ
หัวสาวทั้งคู่อ่ะเอาตัวนี้ก่อน ตัวที่อยู่ฝั่งเรานะ
ตอนนี้ของกันเป็นลูก สามหนึ่งนะ
มีใบมีหลอด
แล้ว ไม่มีใบเพราะเขาไม่เก็บไว้ค่ะ
อ๋อไม่เก็บไว้แต่ว่าพ่อเขานี่มีไอ้ชื่อเสียงอะเนาะ
จ้ะ จ้ะใช่แล้วค่ะ
ครับ ได้กี่เดือนแล้วห้อย
สิบสาม
สิบสามเดือน
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
ตอนนี้ห้าห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามขึ้นแล้วครับเปิด
ใช่แล้วค่ะต่อได้ค่ะ
กะกะต่อรองในเนาะห้อยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อันเราหนังข้างหลังเลยครับ
ตัวนู่นมัน ว่าสี่สิบสอง
สี่สองมีประวัติไหมครับ
คือแม่จะออกเป็นพ่อมั่นนะคะ
อืม ห้อยไม่จากใส่ครับเนี่ย
มาจากด่านขุนทดค่ะ
จากด่านขุนทด
ใช่แล้ว
เพื่อพี่น้องสนใจขอเบอร์ติดต่อในห้อย
ได้ค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์หนึ่งหก
ครับ
หกสองหกหนึ่งค่ะ
ห้อยอย่างครับ
ชอบค่ะชื่อชอบ
ห้อยชอบเนาะ
ค่ะ
ให้สุกๆได้ห้อยเด้อให้ได้ปล่อยแล้วครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับครับ พอดีเมื่อคืนนี่ฝนมันตกแห้งครับเนี่ยสนามค่อนข้างแฉะนิดนึง แล้วให้แล้วครับ
ตัวนี้ห้าสิบสาม
ถ้าพี่น้องสนใจค่อยโทรหาเราได้ครับมาจากด่านขุนทดเนาะ
สามหนึ่ง ใช่แล้ว
ครับ อยู่บ้านมีอีกบ่ครับงัวงามอ่ะอยู่บ้านมีอีกบ่
มีแม่ลูกค่ะแม่ลูก
แม่ลูก
แสนสอง
สมมติครับพี่น้องสนใจก็จะค่อยขอแล้วก็ส่งรูปให้เบิ้งให้กันเบิ้งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ อืม
ได้ประจำกันค่ะ
ครับ หน้าตาใช้ได้อยู่ด้วยครับเนี่ย
กินเก่งขึ้นหลังได้
หึ
กินเก่งแล้วขี่หลังได้
ตัวไหนขี่หลังได้
แต่นี่
อ๋อจุดเด่นเขาอะนะ
จ้ะ
ตัวนี้นะแม่
ใช่ตัวนี้
อ๋อตัวที่สวยเนี่ยนะ อ๋อ
ตัวนั้นแม่มันออกบราซิลมา
ครับ เอกลักษณ์คือกินเก่งแล้วก็เชื่องขึ้นหลังเลยเลยครับเด้อครับครับครับให้หมันได้ไว้เด้อให้สุกๆครับ
ขี่หลังได้ ค่ะ
ครับ ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เอางัวมาสองตัวน้องมันเนาะ
ครับ
แม่หนึ่งผู้หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวคุยตัวแม่นังแม่นี่ก็นังแดงนะ อายุได้อย่างเดือนแล้วครับ
นางแดงเป็นลูกซีวายครับ
ใบหลอดมีอยู่บ่ครับ
นี่ครับ
ใบหลอดมีอยู่ ครับ สูงประมาณเท่าไหร่นะห้อย
สิบสิบเดือนครับ สูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบห้อยรับประกันเนาะ
ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ เครื่องของเราก็ดำดีอยู่เปิดไปเท่าไหร่ได้ห้อยนังแดงนะ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าแล้วครับเปิดนะครับเนาะก็ต่อรองได้ เอาบักขู่ที่ไหนครับ
ผูลองไว้
บักขู่นี่
สองหมื่นห้าครับ
เท่าไหร่นะครับห้อย
สองหมื่นห้าครับ
อ๋อสองหมื่นห้า
มีโบส
ครับ ได้จากเดือนนะห้อยบักขู่นะ
ได้ เก้าเดือนครับ
ก็เก้าเดือนเนื้อหนังจะได้อยู่ห้อยมาจากใส่ครับ
มาจากบำเหน็จนรงค์ครับ
ผมเดี๋ยวลงเอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยห้อยเพื่อมีพี่น้องสนใจ
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสาม ศูนย์ศูนย์สามสองห้าครับ
ห้อยอย่างครับ
นายห้อยมานพครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจค่อยโทรหาห้อยเราได้ครับเด้อเรานำมา เอ่อแม่สาวหนึ่งแล้วก็ไอ้หนุ่มหนึ่งเนาะห้อยเนาะให้สุกๆเด้อห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเร็วครับอ่ะขอบคุณหลายๆ
ครับ
ครับครับครับ ไม่ตีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เอาเถือกมาสองเถือกเนาะ
ครับ
เอาเถือกฟังนี่ก่อนครับเนี่ยเถือก
ฟังนี่สามหมื่นเจ็ดครับงวดตัวนี้
อายุเขาเท่าไหร่จากปีแล้วห้อย
อายุประมาณสองปีนิดๆครับ
สองปีนิดๆเนาะ
ครับ
ครับผมเขาแล้วก็แต่งให้เราด้วยนี่ครับนะ
ครับแจ้งแล้วครับ
แต่งให้แล้ว
มีผมดังมีม่วงดังไงครับ
เออครับเราเอพร้อมครับนะ
ครับ
ครับ ส่วนบักเถือกข้างนอกกันนี่ครับ
มันเป็นราคาง้อขุนครับสามหมื่นห้าร้อยครับ
สามหมื่นห้าร้อยนะครับห้อยตีได้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเรา
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อในห้อย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหกศูนย์
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งเก้า
ห้อยตีเนาะ
ครับ
จากจตุรัส ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเรา
ครับ
พอดีมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมตลาดแห่งนี้ครับนะ แต่ว่าฝนมาตกเมื่อคืนเนาะ
แมนครับ
สนามก็อยากแขะเนี่ยอย่างน้อยเด้อครับเด้อ ไปโทรหาเราเด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะ เรานำบักเถิกมาสองตัว พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอางัวมาโคมหนึ่งเนาะ
ครับ
เป็นแม่ขาวไง
ครับ
ลูกเขานี่ ลูกเขานี่ผู้หรือแม่นะพ่อ
ผู้ครับตัวผู้
ลูกผู้ได้เดือนแล้วพ่อลูกเขาอะ
ลูกได้สามเดือนกว่าครับ
ตอนนี้ท้องเขาว่างอยู่เนาะแม่เนาะ
ครับครับมันขึ้นมันขึ้นแค่นี้แล้วแต่บ่มีหัวผู้ครับ
ท้องว่างอยู่ อ๋อมีว่าผู้ทับ
ครับ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
ลูกว่าลูกแรกครับ
ลูกแรกต่อไปก็ลูกสอง
ครับ
สูงก็ที่ร้อยสี่สิบได้อยู่เนาะพ่อ
ครับ
เครื่องดำด้วยครับนี่
ครับ
พ่อรับประกันตำหนิทุกจุดนะพ่อเนาะ
ครับรับบัตรสุยางครับ
เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้หาสิบสองครับ
ห้าสองราคาเปิด
ครับ
ก็ต่อรองได้
ครับ
พ่อห้อยมาจากไสครับ
มาจากจัตุรัสนี่แหละครับ
อ๋อจากตลาดใกล้ๆเนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้ไปเลี้ยงขอเบอร์ติดต่อนะพ่อห้อย
ได้อยู่ครับ
เบอร์ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามหกศูนย์
ครับ
หนึ่งหนึ่งสามหก
พ่อห้อยอย่างครับ
ก็ห้อยทิครับ
ห้อยทิ
ครับ
อ่าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อเราได้ครับเด้อ
ครับ
ต่อรองได้แต่ผมวนมันก่อนพ่อ
ครับครับ ครับ
ลูกหลายืนโชว์หุ่นลูกละ เออ สะอาดดีแล้วครับง้อพ่อ สะอาดดีท่านบักลานะ
ครับขาวเที่ยงดีอยู่ครับ
ขาวเกี้ยงดีของเราอยู่ ครับ พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เอาหัวมาหลายตัวเนาะแต่ว่าสองตัวนี่ปล่อยไปแล้วเหลือแต่บักผูใหญ่
ครับ ครับ ครับ
บักผูใหญ่ตัวสีเหลืองนี่
ครับ
เด็กเดือนแล้วเนี่ยพ่อห้อยบักเหลืองนะ
มันมันได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่ายังทับบ่เป็นดอกเนาะ
ยังยัง
เอ่อสูงที่ประมาณเท่าไหร่นะครับพ่อห้อยร้อยสี่ได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ร้อยสี่สิบได้ถึงนะ
อันนี้หูยาวนะครับเด้อ
มันยัง
เพื่อพี่น้องอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ บักเถิกตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่พ่อห้อย
ร้อยสามหมื่น
สามหมื่น
ครับ
ราคาเปิดนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากขอต่อเด้
<laughs> ซ้อก็ไม่ได้มาหรอก <laughs> ครับ
<laughs> ของซื้อของขายเนาะ พ่อห้อยไม่อยากใส่ครับ
อยู่จัตุรัสนี่นะ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับเพื่อพี่น้องเพื่ออยากได้ไปไว้ในคอก
ศูนย์แปดสี่สี่
ครับ
เก้าหกเจ็ด
ครับ
ศูนย์ศูนย์สี่
ห้อยอย่างครับ
ไม่แหล่
ห้อยแหล่
ครับ
ให้มันมาได้พ่อห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเบิดทั้งสามตัวเลยเพราะว่าสองตัวนึงพี่น้องจองแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าอ่า เอาขอบคุณหลายๆครับครับครับ
ครับ ได้ขายอยู่หรอก
ได้ปล่อยอยู่
ขายผมขายผมยกไว้ผมขายบนนัดนะ
เพราะว่า ราคาก็บ่ปานใดครับเนาะ
ครับแม่นี่แหละ
ราคาพอฟัง อืม เอาไปบำรุงจากน้อยได้ครับนะพี่น้องนะครับ คือกำลังที่หัดทับเนาะพ่อแหล่เนาะกำลังที่หัดทับอืม แต่ค่อยโทรหาเราได้ครับพี่น้อง พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอางัวมาลดหกล้อหนึ่งเนาะ
แมนครับ
ส่วนมากมีแต่งัวสาวๆหนุ่มๆทั้งนั้นเลย
ครับพี่งัวสาวงัวหนุ่มครับ
ครับผม ได้มาจากตัวเมื่อไหร่ครับพ่อห้อยอ่ะ
ได้มาสิบหกตัวครับ
สิบหกตัวโอ้ตัวนั้นคือใหญ่จนเทินกว่าหมูแท้
ตัวนั้นมันใหญ่กว่าหมูมัน
อันนั้นก็เป็นงัวสาวกันป่ะครับ
กับงัวสาวสาวใหญ่ครับ
โอ้
นี่ก็สองหมื่นกว่าบาทครับตัวใหญ่เขาเขานี่
ครับ ส่วนมากของห้อยนี่ที่เป็นงัวลูกผสมแล้วครับเนาะ
แมนครับ
ลูกผสม
แมนครับ
ลูกกระทบนะครับ
ครับ
มีทั้งสีเม็ดข้าวเปลือก
แมน
สีเหลืองสีเทาสีขาวมีเบิดทุกสี
ที่ ครับ
นะครับ เหมาะสำหรับพี่น้องซื้อไปขุนเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ซื้อไปขุนซื้อไปเฮ็ดงาน
ครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับพ่อห้อยอ่ะ
ก็หมื่น ห้าขึ้นไปแล้วครับไปฮอดสองหมื่นน้อยๆนี่แหละครับ
อืม ครับเป็นงัวสาวงัวรุ่น
หมื่นห้าครับหมื่นห้าหมื่นหกครับหลาย
ครับ พ่อ
อืม
พ่อห้อยนี่มาจากไสครับนะ
สอง บ้านข่าวเลยครับบ้าน
โอ้อยู่บ้านข่าวนะครับเนาะแล้ว
ผู้เล่นค่าครับ
ครับแล้วอยู่ภูเรนค้า เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจอยู่ฟังพุ่นก็ไปเบื้องบ้านเราได้นะครับ
ครับผมครับครับ
พ่อห้อยซื้อจังไดครับ
คือสมานครับ
ซื้อพ่อห้อยสมาน
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ได้ครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้
ครับครับตัวที่หายไป
<laughs> เราเราไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์สำหรับมีแต่
<laughs> ครับ
ไอ้ลูกสาวเราใช้
ครับ
ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราได้ครับเด้อเรานำมาหลายแทงหัวมีแต่ตัว ผิวพรรณดีของเราเด้อเนาะงามดี ช่วงนี้หัวกันราคาพอฟังนะห้อยเนาะ
สีแดงสีแดง ครับราคาพอฟังอยู่ช่วงนี้
ครับเป็นตาซื้อเอาไปตุนไว้เยอะครับนะ
ครับแม่นอยู่ครับ
เอาไปขุนไว้ สนใจก็โทรหาพ่อห้อยเราเด้อครับเด้อพ่อห้อยมื้อนี้ให้ซื้อขายง่ายๆเลยครับเด้อให้คล่องๆมื้อนี้ให้มันมานพร้อม
ครับครับ ครับครับครับ
ให้เบิดรถให้ยกเบิดรถหกล้อของเจ้านี่เลยมื้อน่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพ่อห้อย
ครับผมครับ
ครับครับ แม่ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาหัวมาโคมหนึ่งเนาะมื้อน่ะเนาะ
จ้า
โคมหนึ่งแม่ลูกนะครับ
บ่แม่นแม่ลูกค่ะ
โอ้เป็นเดียวเด้ครับ
เป็นเดียวจ้ะ
เดียวทั้งสอง
จ้า นี่แม่สาวค่ะ
อ่ะ สาวทั้งสองบ่ครับ
แม่สาว สาวแท้ๆเลยค่ะ
สาวแท้ๆทั้งสอง
ยังบ่ทันได้ทับยังบ่ทันได้ลูกค่ะ
อ่ะอีนางไงตัวนี้ก่อน
จ้า
นางไงได้จากเดือนแล้วนะแม่
อันนี้ได้ อ้าวบ่แม่นสิ เนี่ยสื่อต่อเพิ่นมาเนาะมันสิบ่แม่นสองปีแล้วบ่หึ
ห้องว่างอยู่บ่แม่
ท้องว่างอยู่ค่ะ
ห้องว่างอยู่สูงที่ร้อยสี่ได้อยู่นะแม่เนาะร้อยสี่สิบอ่ะ
จ้า จ้า
อีนางนี่เปิดไว้เท่าไหร่แม่
เปิดไปสามเก้าค่ะ
สามเก้านะครับเปิดนะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ต่อรองได้
จ้าต่อรองได้ว่าบ่มีปัญหาค่ะ
คุณแม่รับประกันตำหนิทุกจุด
ทุกจุดเลยค่ะ
อืมของเขานี่เป็น ลูกกระทบนะแม่เนาะ
จ้า
ลูกผสม
จ้า
ครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออีลาน้อยมันบ่ครับ
อันนั้นว่าแม่นดอกค่ะอันนั้นงัวผู้น้อยค่ะอันนั้นเอออันนั้นมันเป็นงัวที่เป็นงัวขุนดอกค่ะ
อ๋อบักผู้ อ๋อบักผู้บักผู้ หัวขุนบักผู้นั่นเปิดไปเท่าใดแม่
จ้า ผู้นั่นเปิดไว้สองหมื่นค่ะ
สองหมื่นก็ต่อรองได้
จ้าต่อรองได้อันแม่นี่ก็คือกันค่ะเปิดไปสามสิบเก้ากับต่อรองได้คือกันจ้ะ
ต่อรองได้ให้กัน ครับไม่ห้อยมาจากไสครับ
คอยมาจากบ้านหนองดินดำเนินสง่าค่ะ
ชัยภูมิเนาะ
แมน
ถ้าพี่น้องสนใจขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดเจ็ดจ้ะ
ครับ
สองสี่สามหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
ไม่ห้อยอย่างครับ
ห้อยเสถียรค่ะ
โอ้ให้ได้ปล่อยเลยไม่ห้อยเด้อให้มันมาทุกโซ่ครับมื้อน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมวนบักผูก่อน
จ้ะ นี่หน้าตาดีว่ามีตำหนิหรอก
เอออีหลานี่น่าใช้ได้ครับนะ
จ้า
น่าสวยอยู่ของเราอยู่ นะครับ
ตำหนิยังดอก
ค่อยโทรหาเราเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับ
หนังหนาค่ะ
ถ้าเพื่อนยกสองตัวนี้ก็ลดได้หลายนะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับครับ
ใจติดต่อเบอร์นี่แหละจ้าห้อยตะเกียนนี่แหละ
ครับผม เอาให้มันคุณแม่
ตีนก็งามเด้ตีนเขางามงามเด้น่ะ
เรียบเรียบมีปัญหานะแม่เนาะ
บ่มีปัญหาจ้าร่างงาม ดึงเรื่องได้เบิดค่ะ
เออครับ
คือไปแล้วบ่มีปัญหาว่าตัวนี้
ครับ
ท้องว่างอยู่เอาพอดีๆใส่เลย
อืมครับ พ่อห้อยสวัสดีครับ
อืม
เอางัวมาสองตัว เป็นผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะ
ครับ
เอาตัวแม่สาวตัวนี้ก็นางเท้านะ นางเท้านี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ครับ
บักผู้ฟังนั่นเลยครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ต่อรองได้
ได้
พ่อห้อยมาจากไหนครับ
อยู่กับบ้านงัวอยู่กับบ้านซื้ออยู่กับ
อ๋ออยู่หัวอยู่กับบ้านแต่ว่าพ่อห้อยนี่มาจากไหนครับ
ครับ ชอระกา
ช่อละกานี่อำเภอ
บ้านเดือม
อ๋อบ้านเหลื่อมมาจากโคราชเนาะครับเนาะ
ครับมาจากโคราช
ครับพ่อห้อยรับประกันเนาะ
ครับ
ตำหนิทุกจุด
ครับ
อันนี้เป็นงัวบ้านๆงัวในคอกพ่อเองดีครับ
ครับงัวขึ้นบ้าน บ่ซื้อเขามาอยู่อยู่บ้านเดียวกันนั่น
อ๋ออ๋อบ้านเดียวกันเป็นงัวเป็นงัวบ้านๆนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็จะค่อยโทรหาพ่อ
ครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อ
ผมไม่เคยถือโทรศัพท์
โทรศัพท์บ่มี
ครับ มีมีอยู่แต่ไม่เคยถือให้เมียถือ
แล้วได้เขียนเบอร์มาบอกครับนะ
บ่มันเขียนมา
ที่ อยู่บ้านชลกาอำเภอ
บ้านเดิม
บ้านเหลื่อม
ครับ
นะครับตำบลก็ชลกาเนาะ
เออตำบลชรกา
พ่อห้อยอย่างที่ไหนครับเพื่อพี่น้องสนใจ
สอน
พ่อห้อยสอน
ครับ
เที่ยวหลังพ่อเขียนเบอร์มันนั้นไม่ได้ครับเด้อ
ครับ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 
เพื่อพี่น้องสนใจผู้ใดสนใจก็ค่อยไปหาพ่อเราอยู่บ้านก็ได้ครับ
ครับ
ให้หมานนะพ่อเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวปล่อย แม่ห้อยสวัสดีครับ
หวัดดีจ้า
เมื่อนี้มาใช้บริการตลาดนัดบ้านหนองบัวใหญ่เนาะ
จ้า
ปกติมาใช้ทุกประจำทุก
ประจำค่ะ
สัปดาห์บ่ครับ
ค่ะจ้า
เป็นในตลาดการซื้อขายตลาดนี้
ก็คึกคักดีอยู่จ้า
ผลตอบรับดีบ่
จ้าถูกต้อนรับดี
เอาพ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมนายสมศักดิ์เบ้าซ้อย
ครับ
เจ้าของตลาดนัดโคกระบือหนองบัวใหญ่
ตลาดเขาเปิดทุกวันพฤหัสเนาะพ่อห้อยเนาะ
พฤหัสครับทิศครับ
วันอาทิตย์เนาะ
ครับ
เอาเพื่อพี่น้องมาบ่ถือขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ เบอร์เจ้าของตลาด
เจ้าของตลาดเบอร์ผมดิครับ
ครับ
เออ ศูนย์แปดหก
ครับ
สองห้าแปด
ครับ
หนึ่งหกเก้าหก พอสมศักดิ์ครับ
พ่อสมศักดิ์เนาะ
ครับ
ให้ปังนะพ่อเด้อให้คนมาใช้บริการหลายๆอ่าขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ